เลยครับ ใส่กันให้หมดหมดยกหมดเกียร์มีอะไรมาโชว์เลยเอียงเสียบดักแทงหมดแล้ว อ้าว สุดยอดทั้งคู่ ไปดีทั้งคู่ น้องเบมีหมัดขวาถีบซ้ายฟ้าทะลายโจรขยับไป นี่เอ้าหมัดโอ้โห แข็งแรงแข็งแรงทั้งคู่ฟ้าทะลายโจรมีเข่าครับ คอยจับได้ที่ได้ก็เสียบน้องเบหมัดขวาถีบซ้าย อ้าว กำแพงน้องเบล ฟ้าทะลายโจรเดินเข้ามา น้องเบลถีบซ้ายถีบซ้าย เอ้าแทงเข่า ค้ำยันดันถึงเชือกโอ้ เอาดูถีบมาด้วยซ้าย โอ้โห นี่คุณภาพจริงครับ ระดับ5ดาวติดดาวให้เลยครับตรงนี้ติดดาวให้เลยเอ้ยหมัดขวาหน้าสะบัดหน้าสะบัดอีกแล้วขวานี่แม่นเหลือเกินน้องเบล ต่อยขวาได้แม่นเหลือเกิน หน้าสะบัดเลยครับ หมัดขวานี่น้องเบล โอ้โห อะไรแม่มันมาถึงจุดหนึ่งนั่นจริง สุดยอดครับสุดยอดจริงๆครับยอมรับว่าสู้กันด้วยหัวใจครับ โอ้ซ้อมมาอย่างดี บำรุงดีไม่มีหมด ชกกันถึง5 ยกเลยครับ น้องเบมีหมัดหมัดขวาดักฟ้าทะลายโจรเดินมาโดนหมัดโดนถีบ ปรบมือปรบมือปรบมือ สุดยอดสุดยอดครับแม่สุดยอดทั้งคู่ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ยืนวันนี้ก็มาด้วยผู้ใหญ่ สุดยอดครับวันนี้ก็เห็นหน้ากันก็ดีใจครับ ดูที่ น้องเบล ม.ราชสุรินทร์ ลูกบ้านของท่านผู้ใหญ่ยง ผู้ใหญ่ยงจากวันที่9 พฤษภาคม